สบายด
สบายดี
ี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดีกันหมดทุกคนเด้อเนาะเป็นจั่งใดกันแด่พ่อแม่พี่น้อง อากาศแต่ละบ่อนแต่ละท้องถิ่นเนาะยังหนาวอยู่บ่หรือว่าเซาหนาวแล้ว ส่วนที่นครหลวงเวียงจันทน์ตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังหนาวอยู่เนาะน้องยูเนาะแต่ว่าบ่หนาวหลายเท่าที่ผ่านมาแล้วเนาะน้องบอมไปตอบคอมเมนต์ทุกคนน้องบอมเห็น
แม่น
พี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์บอกว่าบางพื้นที่ที่ประเทศไทยเนาะมีฝนตกด้วย
โอ้
โอ้อากาศช่วงนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงดุเลยเนาะน้องยูเนาะเป็นจังใดก็รักษาสุขภาพกันเด้อทุกคน
แม่ มื้อนี้เนาะเราก็ได้รับคลิปจาก พี เอฟ ซี เนาะเพิ่นได้ส่งคลิปนี้มาให้เราเนาะทุกคน ก่อนอื่นหมดเราก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่ได้ส่งคลิปนี้มาให้เราเนาะเราก็เลยว่าอยากเอามานำอ่านำเสนอ reaction ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทุกคนซึ่งเพิ่นได้เว้าเกี่ยวกับเรื่องหญิงไทยเนาะซึ่งหญิงไทยคนนี้ทุกคนเพิ่นเป็นหญิงไทยที่แข็งแกร่งแฮงเนาะตามที่น้องเฟซได้เบิ่งมาคือแบบอ่าหญิงไทยบ่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆทุกคน
แม่น
ก็คือหญิงไทยคนแรกที่ได้อ่าเป็นนักบินอวกาศ และได้บินทะยานขึ้นฟ้าเนาะ
โอ
น้อยคน้นักที่จะได้โอกาสนี้พี่น้องโอ้และเพิ่นเป็นหนึ่งในยี่สิบสามคนสุดท้ายหรือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายเนาะ
โอ้
จาก หนึ่งร้อยกับเจ็ด คนทั่วโลก
โอ้ถือว่าเก่งสุดยอดเลยเนาะ
และผ่านการคัดเลือกมากว่า หกสิบสอง ประเทศเนาะทุกคน
โอ้
และได้ได้สิทธิ์ไปสัมผัสโลกอวกาศคนแรกทุกคนโอ้ก็ถือว่าเพิ่นเป็นหญิงไทยคนแรกเลยได้ทุกคนที่เพิ่นได้รับอาสิทธิ์ในการเป็นนักบินอวกาศเนาะหรือว่าเป็นนักบินอ่ะที่ได้ทะยานบินขึ้นฟ้าเนาะทุกคน
โอ้ แม่นก็ถือว่าเก่งสุดยอดเลยเนาะน้องยูเนาะ
ฟัง แม่น ฟังมาถึงขั้นนี้แล้วนะทุกคนเฮาก็สิพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นไผเนาะและผู้หญิงคนนี้เป็นความความเป็นมาเพิ่นเป็นจังใดเด้เนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ
แม่น
ต้องขอย้อนไปนิดนึงในเรื่องตั้งแต่แรกว่าของเราเนี่ยของพี่เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบทางด้านวิศวกรรม แล้วก็พอดีตอนนั้นได้ทุนนะคะไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสเกี่ยวกับทางด้านดาวเทียม แล้วก็กลับมาทำงานที่ที่จิสด้านะคะแล้วก็เป็นวิศวกรดาวเทียม ทีนี้เนี่ยเราเองก็รู้สึกว่าเรื่องของอวกาศเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจมากขึ้นกว่าตอนแรกที่เรารู้สึกละคือตอนแรกเรารู้สึกว่าแบบเออมองไปบนท้องฟ้ามันน่าสนใจเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเทคโนโลยีที่มนุษย์ทำแล้วก็ขึ้นไปอยู่บน ในอวกาศเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่อุ้ยเจ๋งมากเลยที่คนจะสามารถสร้างสิ่งที่จะขึ้นไปทำงานบนอวกาศได้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเออตอนนั้นเนี่ยก็เลยชื่นชอบเรื่องอวกาศมาตลอดเลยตั้งแต่ทำงานจิสด้านะคะก็ชื่อก็รู้เรื่องเกี่ยวกับอวกาศแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับดาวเทียมด้วยนะคะแล้วตอนนั้นก็เลยมีโครงการหนึ่งค่ะที่เปิดขึ้นก็คือบอกว่าจะพาคนเนี่ยไปดวงจันทร์เอ๊ะจะพาคนอะไปไปนอกโลกนะคะ
อืม
ก็จะแบบเป็นการคัดคนซึ่งคนไทยอ่ะยังไม่เคยมีใครอ่ะมีโอกาสไปนอกโลกเลยแล้วก็คนที่เคยมีโอกาสไปนอกโลกอ่ะก็จะมีแค่ประมาณหกร้อยกว่าคนเท่านั้นเองนะคะทั่วโลกตั้งแต่แบบกำเนิดมาเลยนะคะดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราอ่ะทำงานกับดาวเทียมแล้วอ่ะแล้ววันหนึ่งอ่ะเราจะได้มีโอกาสที่จะออกไปนอกโลกบ้างมันคงจะแบบเป็นอะไรที่เจ๋งมากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปสมัครเข้าโครงการตอนนั้นค่ะเป็นของ X Apollo นะคะซึ่งตอนนั้นของ X เนี่ยเขาประกาศว่าเขาจะมีการจัดค่ายที่สหรัฐนะแต่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการเขาเรียกว่าระดับโลกหมายความว่าทั่วโลกอะค่ะเขาจะต้องมีการคัดคนในการที่จะได้รางวัลเป็นตั๋วที่ที่จะไปขึ้นอวกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ตอนนั้นเลยสมัครเข้าไปแต่ว่าของประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นเราต้องคัดเลือกด้วยการเอ่อ
อืม
เป็นมีมีมีหลายช่องทางนะคะก็ของพี่ก็เลยเป็นการเข้าไปผ่านช่องทางไปเรื่องของสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะคะก็แข่งขันแล้วก็ได้ได้ได้แบบว่าเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้มาแล้วก็เลยมีโอกาสที่ได้ไปเข้าค่ายที่สหรัฐค่ะ ตอนนั้นที่เข้าค่ายที่สหรัฐเนี่ยก็จะเป็นการเข้าค่ายแบบเพื่อที่จะคัดเลือกว่าแบบทั่วโลกเนี่ยคือจริงๆแล้วมีคนมาแบบร้อยกว่าคนนะคะที่ที่มาร่วมคัดเลือกกันที่เขาผ่านการคัดเลือกแต่ละประเทศมานะคะแล้วก็ร้อยกว่าคนเนี่ยเขาจะเอาแค่ยี่สิบสามคนที่ที่จะเหมือนกับว่าได้ตั๋วขึ้นสู่อวกาศพี่สุดท้ายเนี่ยในในพอค่ายจบเนี่ยก็คือเป็นการประกาศว่าแบบคนที่ได้รางวัลเป็นตั๋วนะคะก็เป็นหนึ่งในยี่สิบสามคนนั้นเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
สุดยอดเลยทุกคน
ในวัยเด็กนะคะก็จริงๆแล้วอ่ะพี่เป็นคนแบบอาจจะไม่ได้ชอบในเรื่องเกี่ยวกับทางเรื่องนอกโลกอะไรขนาดนั้นก็คือชอบเป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าสิ่งที่ชอบมากเลยก็คือเรื่องของการเป็นวิศวกรรมหมายความว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์คิดค้นมาแล้วก็เอามาทำให้มนุษย์โลกอ่ะเรามีแบบอะไรเอาไปใช้ได้จริงอะไรเงี้ยค่ะจะมีความชื่นชอบอะไรที่สร้างขึ้นมาเป็นวิศวกรรมมากๆอะไรเงี้ยค่ะมันจะชื่นชอบในหลายอย่างเลยค่ะทั้งเรื่องอวกาศในเรื่องของแบบเอ๊ะใต้น้ำเขามีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่ชอบสงสัยหรือว่าชอบแบบอยากหาความรู้อะไรพวกนี้อะค่ะ
อืมอ๋อ
สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจมากๆอ่ะก็จะเป็นหนังส่วนใหญ่นะคะหนังเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบมันเป็นอีกเปิดโลกอีกมุมมองหนึ่งเลยเนาะที่เรารู้สึกว่าจินตนาการตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมีบนโลกมีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอหนังเนี่ยมันจะมาเติมเต็มในจินตนาการในเรื่องของการไปนอกโลกนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เติมเต็มในของพี่เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารคดี คือสารคดีเนี่ยช่วยได้เยอะมากค่ะเพราะว่าเวลาเขาอธิบายสารคดีเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เวลาเขาเอามาตีแผ่แล้วแบบมันเติมจินจินตนาการในส่วนที่ความรู้สึกเป็นจริงอ่ะคือบางครั้งเราดูหนังอ่ะเราจะอาจคิดว่าแบบเฮ้ยบางทีมันเวอร์ไปหรือเปล่ามันมีมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยแต่พอเวลามันตอบด้วยสารคดีอะค่ะคือในในความรู้สึกพี่อ่ะมันตอบในแบบ ความรู้สึกจริงมากกว่าฉะนั้นก็เลยจะชื่นชอบแล้วก็เติบโตมาด้วยการดูสารคดีด้วยอีกส่วนหนึ่งค่ะ มันน่าจะเป็นประเด็นของของเอ่อเรื่องของผู้หญิงผู้ชายมากกว่าเพราะว่า ตอนไปค่ายอะค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดคนเนี่ยมีผู้หญิงแค่สี่คน
โอ้
แล้วมันเป็นค่ายที่เหมือนกับ
ก็ถือว่าน้อยสุดเลยเด้อเนาะ
มันมีความมันมันมันถูกเหมือนกับคล้ายๆถูกบ่งบอกไปว่าการเป็นนักบินอวกาศอะมักจะเป็นผู้ชายซึ่งในประวัติศาสตร์ก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะคะในประวัติศาสตร์ก็คือผู้ชายเนี่ยก็เป็นส่วนใหญ่ที่จะได้ออกไปนอกโลกด้วยนะคะแล้วก็ไปก่อนผู้หญิงแน่นอนนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องส่วนหนึ่งคือมันเนื่องจากว่ามันมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชายที่อาจจะรู้สึกมีความแข็งแรงมากกว่านะคะแต่จริงๆผู้หญิงก็จะมีข้อได้เปรียบอย่างเช่นอาจจะสรีระที่มันง่ายกับยานมากกว่าหรืออะไรต่างๆนะคะจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
อืม
ในทั่วโลกเราก็อย่างที่เราจะเห็นก็คือแบบก็คือทำงานได้คล้ายๆกันใช่ไหมคะก็คือแบบไม่ได้มีปัญหาว่าชายหรือว่าหญิงที่แบบเออจะเป็นแบบใครต้องใหญ่กว่าหรือว่าใครจะทำงานได้ดีกว่าตรงนี้เราก็จะไม่ได้ไปถกเถียงกันเรื่องนั้นนะคะแต่ทีนี้ในค่ายเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเราเองก็ไม่ได้เจออุปสรรคว่าใครจะต้องมาแบบดูถูกหรืออะไรเงี้ยค่ะมันมันตรงนี้มันมันไม่มันไม่ได้ถูกมองอย่างนั้นแต่ว่าในในภาพรวมเราเองก็อาจจะเคยได้ยินว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราไปรวมหรือว่าไปทำงานกับชาติอื่นแล้วบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีการที่เหมือนแบบว่าดูโดนดูถูกบ้างโดนอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเวลาถ้าเข้าใจว่าในต่างชาติเองเขาก็มีการเปิดใจด้วยส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถแสดงความสามารถที่ว่าแบบเอ้ยเราทำได้ตรงนี้จริงๆเนี่ยตรงนี้มันก็จะลดลงไปนะคะอันนี้ในความเห็นส่วนตัวนะคะอืม
ใน ยี่สิบสาม คนที่เข้ารอบมีผู้หญิงกี่คนคะ
มีผู้หญิงสองคนค่ะอีกคนนึงเป็นเป็นคนนอร์เวย์ค่ะ
อ๋อ
ถือว่าสี่คนได้แต่เข้ารอบสองคนเนาะ
เนาะ
เอ่อ flight บินเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่เขาคุยกันว่าจะมีการได้เอา flight เนี่ยขึ้นไปสู่อวกาศเนี่ยคือ flight ตัวนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงเนี่ยค่ะมันก็เลย delay ยาวเรื่อยๆมาเลยแล้วก็ แล้วเราก็พบปัญหาในทางวิศวกรรมด้วยว่าแบบสุดท้ายเนี่ย flight ตัวนี้มันก็เลยขึ้นไปไม่ได้อะค่ะ
โอ
โอ้้
ตอนนี้มาเป็นอาจารย์แล้วเนาะทุกคน ถ่ายทอดความรู้
เอ่อจากตอนแรกที่ของพี่ทำเป็นเรื่องเป็นวิศวกรดาวเทียมอะนะคะแล้วก็ไปค่ายนี้มาเนาะแล้วก็ปัจจุบันค่ะพี่เป็นเอ่ออาจารย์นะคะที่ประจำภาควิชาวิศวกรรมการบินนะคะอยู่ที่วิทยาลัยอุตสาหกรรมการบินนานาชาติที่พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนี่แหละค่ะ
อืม
สุดยอดทุกคน
ก็คือจากตอนแรกเนี่ยพี่จะเป็นคนที่ทำในเรื่องของเกี่ยวกับวิศเอ่อเป็นเรื่องเป็นคนลงมือทำเองอย่างนี้มากกว่าเป็นวิศวกรที่เอ่อดูแลดาวเทียมนะคะแล้วก็พยายามจะสร้างดาวเทียมของประเทศไทยเองเป็นดาวเทียมขนาดเล็กนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนบทบาทมาเป็นอาจารย์เพื่อที่ว่าจะสอนในเรื่องของการสร้างดาวเทียมขนาดเล็กตรงนี้ให้กับรุ่นต่อๆไปนะคะเพราะว่าเอ่อสิ่งหนึ่งที่พี่มองเห็นว่าประเทศไทยเรามีเนี่ยก็คือว่าดาวเทียมหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆนะคะก็คืออาจจะรถไฟฟ้าหรือว่าแบบอะไรหลายๆอย่างเลยเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเราเป็นทาสทางเทคโนโลยีค่อนข้างมากหมายความว่าดาวเทียมดวงนึงเนี่ยเราซื้อจากตอนนั้นเราซื้อจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ
อืม
หกพัน ล้าน ซึ่ง หกพันล้านมันก็เป็นมูลค่าที่สูงมากในการที่เราจะเอามารักษาคนแล้วหมายถึงว่าเอามาตั้งโรงพยาบาลทำโรงเรียนอะไรต่างๆก็ได้แต่ที่เราจ่าย
อืม อืม
หกพัน ล้านเนี่ยเราต้องการซื้อเทคโนโลยีอันหนึ่งซึ่งต้นทุนนะคะ มั่นใจว่ามันมันไม่ไม่ได้แพงขนาดนั้นมันอาจจะแค่แบบพันล้านหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันแพงเนี่ยมันเป็นค่าโน้ตฮาวคือมันเป็นค่าบุคลากรค่าคนค่าความคิด
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คนไทยกำลังขาดหมายความว่ามันเป็นทรัพยากรบุคคลที่เรายังไม่มีนะคะ ดังนั้นเนี่ย พี่ก็เลยคิดว่าการที่ถ้าเราจะสามารถ เป็นประเทศที่ร่ำรวยขึ้นได้เนี่ยยังไงเนี่ยเราก็จะต้องมีนวัตกรรมแล้วก็มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง ซึ่งหมายความว่าเราเองเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการสร้างสิ่งเหล่านี้ได้อย่างมหาวิทยาลัยอะค่ะตอนนี้เราเองก็พยายามมีการเปิดนะคะทั้งในหลักสูตรที่เป็นวิศวกรรมการบินแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเปิดหลักสูตรที่เป็นวิศวกรรมดาวเทียมนะคะบินโดรนอะไรต่างๆด้วยนะคะทั้งแล้วก็เรื่องของซ่อมบำรุงเครื่องบินด้วยซึ่งตรงนี้ค่ะ อยากจะให้นักศึกษาตรงนี้ที่เขาเรียนเนี่ยเขามีความแบบเวลาเขาเขาเขาแบบว่าเรียนจบมาแล้วเนี่ยเขาได้มีงานที่เขาอะมุ่งหมายได้ทำหลักสูตรนี้จริงๆมีหลายมหาวิทยาลัยนะคะแต่ของที่ลาดกระบังที่จะตั้งขึ้นเนี่ยเราพยายามที่จะเน้นในเรื่องของการลงมือทำหมายความว่าอย่างของวิศวกรรมดาวเทียมที่ของพี่มามาดูแลตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวิศวกรรมดาวเทียมที่อยากจะให้น้องๆอะค่ะเขาได้ลงมือมีการสร้างดาวเทียมจริงๆนะคะแล้วก็ดาวเทียมที่ว่าเนี่ยจะไม่ได้แค่อยู่ในห้องปฏิบัติการแต่ว่าจะต้องออกไปทดสอบในภาคสนามจริงก่อนที่จะส่งขึ้นสู่อวกาศอย่างเงี้ยค่ะอาจจะทดสอบด้วยบอลลูนขนาดใหญ่ที่เป็นแบบเอาขึ้นไปทดสอบที่ประมาณ
อืม
สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าใช้ได้ก็ค่อยส่งขึ้นสู่อวกาศด้วยจรวดอีกครั้งหนึ่งเงี้ยค่ะ สิ่งที่น้องๆเนี่ยจะสามารถทำได้นะคะถ้าน้องๆเพียงแค่ว่าตั้งใจเท่านั้นเองก็คือมีความตั้งใจใฝ่หานะคะแล้วก็สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ยังขาดขาดไม่ได้เลยก็คือการปรับตัวกับปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่สนใจแล้วก็สามารถทำได้เนี่ยจะทำให้แซงรุ่นพี่ไปได้ไกลมากอันนี้บอกได้เลยเพราะว่าถ้ารุ่นรุ่นรุ่นก่อนๆนะคะเราไม่ได้เติบโตมากับเทคโนโลยีฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะปรับตัวเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากกว่าแต่ว่าน้องรุ่นใหม่อะค่ะที่มีความสนใจพี่มั่นใจมากว่าเราจะสามารถทำได้ถ้าหากว่าเรามีความอดทนมีความตั้งใจแล้วก็สืบเสาะหาความรู้ต่างๆนะคะเราก็จะสามารถไปได้ไกลกว่ารุ่นพี่มากๆเลยดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครมีความชื่นชอบหรือสนใจตรงนี้เนี่ยมั่นใจมากว่าเราสามารถทำได้นะคะแล้วก็มีโอกาสมากกว่ารุ่นก่อนๆด้วยซ้ำนะคะ
เป็นจั่งใดกันแด่ทุกคนหลังจากที่ได้เบิ่งจบไปเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งของคนไทยที่มีความภาคภูมิใจเลยก็ว่าได้เนาะน้องบอมเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่าเป็นหญิงไทยคนแรกที่เป็นนักบินอวกาศเนาะน้องบอม โอ้ คือบอกเลยว่าหญิงไทยเป็นหญิงที่แข็งแกร่งและก็บ่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆทุกค่น
แม น
ก็คือตามที่เพิ่นได้เว้ามาเนาะ อ่า มีผู้หญิงอยู่ทั้งหมดมีแต่สี่คนหนึ่งเนาะทุกคน แต่ว่าผ่านมาแค่สองคนก็ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ กว่าจะคัดเลือกมาแต่ละคนได้น้องบอม
แม่น
ตั้งว่าร้อยกับเจ็ดคนพู้นนะอู้
เนาะ
จนมาฮอด ยี่สิบสาม คนสุดท้ายอีกทุกคน สุดยอดแฮงเนาะ และสุดท้ายเพิ่นก็ได้ผันมาเป็นอาจารย์แล้วตอนนี้เนาะทุกคน
แม่น
โอ้ เก่งหลายพี่น้อง คือบอกเลยว่าคนไทยเพิ่นเป็นคนที่แบบฉลาดเนาะน้องบอมเนาะ ฉลาดและความสามารถหลากหลายแฮง
แม่น
ก็คือบ่ว่าตามที่น้องแฝดเห็นมาก็คือทั้งผู้หญิง อ่า ผู้ ผู้ชายแล้วก็เด็กน้อยจังซี่นะทุกคน
แม่นแม่นเดี๋ยวก็มีพี่ เอฟ ซี เนาะเพิ่นมาว่าเฮาอีกแล้วเนาะว่าทำไมอวยไทยจังเนาะอันนี้เฮาบ่ได้อวยเด้อทุกคนเฮาพูดตามความจริงเลยเนาะตามที่เฮาได้เห็นนั่นแหละเนาะทุกคน
โอเคเดี๋ยวทุกคนคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อจังใดก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อสำหรับคลิปนี้ถ้าเราเว้าหยังผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายีดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย